ค่ะก็จากที่ได้กล่าวไปในเทคที่แล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ในเทคนี้ว่า ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะแยกตัวประกอบของ px โดยใช้ทฤษฎีของเศษเหลือเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้างค่ะ ก็มาดูกันเลยดีกว่า สิ่งที่ต้องทำขั้นตอนแรกก็คือ จะต้องหาจำนวนเต็มทั้งหมด ที่หารพจน์ที่เป็นค่าคงตัวของพหุนาม px ได้ลงตัว ก็เพื่อให้เห็นภาพ เดี๋ยวพี่จะ ยกตัวอย่างพหุนามขึ้นมาสักพหุนามหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็น x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ x แล้วก็ลบ6จากพหุนามนี้เนี่ย พจน์ที่เป็นค่าคงตัวก็คือลบ6นั่นเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องหาจำนวนเต็มทั้งหมด ที่หารพจน์นี้ได้ลงตัว อะไรเอ่ยที่หารลบ6ได้ลงตัวบ้าง คำตอบก็คือมี1แน่ๆค่ะ1หารอะไรก็ลงตัวหมดใช่ไหม ถ้าแล้วก็มีลบ1ด้วย จริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากว่า เรา ให้เราหาตัวประกอบของ6นั่นเอง เพราะว่าตัวประกอบของ6ก็จะเป็นจำนวนที่หาร6ได้ลงตัว ตัวประกอบของ6นอกจาก1ก็จะมี2 3 แล้วก็6แต่ว่าอย่าลืมว่าจะต้องมีจำนวนลบของมันด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยได้ออกมาแล้วค่ะจำนวนเต็มทั้งหมดที่หาร ค่าคงตัวของพหุนามนี้ได้ลงตัว มีอยู่8ตัวด้วยกัน หลังจากหาเสร็จแล้วเขาบอกว่า จากจำนวนเต็มที่หาได้ทั้งหมดตรงนี้ ให้เลือกจำนวนเต็ม a ที่ทำให้ pa เท่ากับ0แล้วจะได้ว่า x ลบ a เป็นตัวประกอบของ px หรือพูดง่ายๆก็คือเราจะต้องสุ่ม เลือกจาก8ตัวนี้เอามาแทนค่าหา pa ว่ามันเท่ากับ0ไหม ถ้าสมมติว่าเอามาแทนค่าแล้วมันไม่เท่ากับ0เราจะต้องเปลี่ยนตัวไปเอาตัวอื่นแทนแล้วก็เอามาแทนจนกว่าจะเจอ pa ที่ทำให้ มันเท่ากับ0หา a ที่ทำให้ pa เท่ากับ0พอหาเจอปั๊บก็จะได้ว่า x ลบ a เป็นตัวประกอบของ px อย่างข้อนี้เดี๋ยวพี่จะมา ลองแทนค่าให้น้องๆดู สมมติว่าพี่เลือก x เท่ากับ2ก่อนละกันค่ะ ก็ถ้า x เท่ากับ2ถ้า a เท่ากับ2ก็คือหา p 2ใช่ไหมคะ ก็ต้องหาแทน 2 เข้าไปในนี้เป็น 2กำลัง3บวก2บวกค่ะบวก6คูณกับ2กำลัง2ลบ2แล้วก็ลบ6คำตอบที่ออกมาก็เป็น2กำลัง3ได้8 2กำลัง2ได้4 4คูณ6ได้24แล้วก็ลบ2ลบ6เนี่ยเป็นลบ8 8ลบ8เท่ากับ0ได้ว่า p 2เนี่ยเท่ากับ24ในเมื่อว่า p 2เท่ากับ24แปลว่า x ลบ2อ่ะ หารพหุนามเนี้ยไม่ลงตัวเพราะฉะนั้น x ลบ2อ่ะไม่ใช่ตัวประกอบ1ของตัวนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนค่ะเราไม่เอา p 2เรามาหา ตัวอื่นกัน พี่ขอแทน a เป็น1แล้วกันค่ะ ถ้าแทน a เป็น1 pa ก็คือ p 1เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1กำลัง3บวก6คูณ1กำลัง2ลบ1แล้วก็ลบ6 1กำลัง3ก็คือ1 6คูณ1กำลัง2ก็คือ6แล้วก็ลบ1ลบ6จะเห็นว่า1ลบ1เหลือ0 6ลบ6ก็เหลือ0เพราะฉะนั้นได้ออกมาแล้วว่า p 1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยหาได้แล้วว่า จากจำนวนเต็มทั้งหมดตรงนี้ มี1ที่ทำให้ p 1อ่ะเท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ลบ1เป็นตัวประกอบของ px หลังจากได้ว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบของ px แล้วเรามาดู ขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ เขาให้เรานำ x ลบ a ไปหารพหุนาม px จะได้ผลหารเป็นพหุนามใหม่ qx ซึ่งดีกรีของพหุนาม qx เนี่ยจะน้อยกว่าดีกรีของพหุนาม px อยู่1แล้วก็ px จะได้เป็น x ลบ a คูณอยู่กับ qx ก็คือแยกตัวประกอบของ px ออกมาได้เป็น x ลบ a กับ qx นั่นเอง เพราะฉะนั้นจากขั้นตอนนี้ก็แสดงว่าเราจะต้องนำ x ลบ1ไปหาร x กำลัง3บวก6 x กำลัง2ลบ x ลบ6ถูกไหมคะ มาช่วยกันหารกันเลยดีกว่า ก็ถ้าตั้งหารจะออกมาเป็น x กำลัง3บวก6 x กำลัง2ลบ x ลบ6แล้วก็ หารด้วย x ลบ1เพราะว่าเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า x ลบ1อ่ะเป็นตัวประกอบของตัวนี้แน่ๆตั้งหารต้องหาว่า x คูณอะไรได้ x กำลัง3ก็คือ x กำลัง2นั่นเอง พอรู้แล้วก็คูณคืน x กำลัง2คูณ x เป็น x กำลัง3 x กำลัง2คูณลบ1เป็นลบ x กำลัง2เอา2บรรทัดนี้มาลบกันค่ะ 6x กำลัง2ลบลบ x กำลัง2ออกมาเป็น 7x กำลัง2แล้วก็ลบ x x คูณอะไรนะได้ 7x กำลัง2คำตอบก็คือ 7x นั่นเอง เสร็จแล้วก็คูณคืนค่ะเป็น 7x กำลัง2ลบ 7x ลบ x ลบลบ 7x ออกมาเป็น 6x แล้วก็ลบ6 x คูณอะไรได้ 6x คำตอบก็คือ 6 นั่นเองค่ะ ทีนี้พอได้แบบนี้ออกมาก็ คูณคืนเป็น 6x ลบ 6 ลบกันเหลือ 0 หรือก็คือเศษเป็น 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นทีนี้เราก็เลยได้ออกมาว่า px ของเรา ซึ่งก็คือ x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ x ลบ6เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ x ลบ a ซึ่งก็คือ x ลบ1คูณอยู่กับ x กำลัง2บวก 7x บวก6ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับขั้นตอนที่3สำหรับขั้นตอนนี้ก็คือต้องตั้งหารเพื่อหาผลลัพธ์ออกมา แล้วก็นำผลลัพธ์นั้นคูณกับสิ่งที่เราได้มาก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากเสร็จข้อ3ก็ไปดูขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายเขาบอกว่า ถ้าพหุนาม qx ที่ได้ในข้อ3เป็นพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 และสามารถแยกตัวประกอบต่อไปได้อีก ก็แยกตัวประกอบของพหุนาม qx โดยใช้วิธีตามขั้นตอนในข้อ1ข้อ2แล้วก็ข้อ3ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่สามารถแยกตัวประกอบได้อีก หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าสมมติว่าแยกออกมาแล้ว อีวงเล็บใหญ่อีกวงเล็บหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันเป็นวงเล็บใหญ่ๆที่สามารถแยกตัวประกอบได้อีก หน้าที่ของเราก็คือแยกตัวประกอบตัวนั้นต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันแยกไม่ได้ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราได้ออกมาว่ามันเท่ากับ x ลบ1คูณ x กำลัง2บวก 7x ลบ6บวก 7x บวก6ใช่ไหมคะสำหรับวงเล็บนี้เนี่ยดูก็รู้แล้วว่าสามารถแยกตัวประกอบออกไปได้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้อง follow ตามวิธีข้อ1ข้อ2ข้อ3ที่เขาบอกมา ถ้าสมมติว่าเรามองออกเราก็สามารถตอบได้เลย ซึ่งจากข้อนี้เนี่ยเราสามารถมองออกได้ค่ะ อะไรเอ่ยคูณกันได้6แล้วบวกกันได้7คำตอบก็คือ6กับ1นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ เลยได้คำตอบออกมาว่า x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ x ลบ6เนี่ย แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ1 x บวก6แล้วก็ x บวก1ค่ะ เป็นอันเสร็จสำหรับการแยกตัวประกอบของพหุนาม โดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ ซึ่งสรุปง่ายๆได้ 4 ขั้นตอนดังที่กล่าวไป เดี๋ยวทวนอีกรอบก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกจะต้องหาจำนวนเต็มที่หารพจน์ที่เป็นค่าคงตัวได้ลงตัว พอหาเสร็จปั๊บ เราจะต้อง ไล่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอค่าที่ทำให้ มันแทนค่าลงไปแล้วเป็น0พอแทนค่าแล้วเป็น0เสร็จปั๊บ ให้นำ x ลบ a ไปหาร พหุนาม เพื่อให้ได้ผลหาร แล้วก็ จับมันคูณกัน จะกลายเป็นการแยกตัวประกอบแบบนี้ พอแยกตัวประกอบได้มาเป็น2วงเล็บคูณกันเสร็จปั๊บ เราต้องเช็คว่า พหุนามใหม่ที่เราได้มาสามารถแยกตัวประกอบได้ไหม ถ้าแยกได้ก็แยกเลย แต่ถ้าแยกไม่ได้แล้วก็ตอบเท่านั้นเลยค่ะ เป็นอันเสร็จการสรุป เดี๋ยวเทคถัดไปเราจะมาช่วยกันแยกตัวประกอบโดยใช้ทฤษฎีของทฤษฎีบทเศษเหลือ เพื่อให้น้องๆ ได้ฝึกมือกัน
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาคตัดกรวยกันนะครับ อย่างแรกครับนี่ครับคือวงกลมครับ นี่ครับคือพาราโบลานะครับ นี่นะครับจินตนาการตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสองอันนี้คือไฮเปอร์โบลาครับนี่ครับเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ